แบบฝึกหัดบทที่ 1 นะคะจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะคะ แบบฝึกหัดเตรียมความพร้อมนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เติมคำตอบนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ รูปภาพนะคะ ก็จะเป็นจำนวน 231 นะคะ ก็จะเขียนเป็น 231 แล้วก็เขียนในรูปกระจายเป็น 231 เท่ากับ 200 บวก 30 บวก 1 นะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 10 20 30 40 50 60 60 กับอีก 3 4 5 ก็จะเป็น 65 นะคะ ก็จะได้ 65 เท่ากับ 60 บวก 5 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น 310 11 12 13 14 15 16 ก็จะได้เท่ากับ 316 นะคะ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ 316 เท่ากับ 300 บวก 10 บวก 6 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 1 2 3 4 ก็จะเป็น 400 แล้วก็อีก 20 นะคะ ก็จะได้ 420 ซึ่ง 420 เท่ากับ 400 บวก 20 บวก 0 นะคะ หรือ 420 เท่ากับ 400 บวก 20 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 1 2 3 4 5 ก็จะเป็น 500 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็จะได้ 508 นะคะ ซึ่งก็เขียนในรูปกระจายได้เป็น 500 บวก 0 บวก 8 หรือ 508 เท่ากับ 500 บวก 8 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เขียนเครื่องหมายกากบาทนะคะ ทับภาพตัวเลขหรือตัวหนังสือที่แสดงจำนวนเดียวกันนะคะ ข้อที่ 1 520 522 1 2 3 4 5 10 20 ตรงนี้ก็เป็น 520 นะคะ ซึ่งก็จะตรงกันตามนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 308 380 388 1 2 3 308 นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 132 นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ แล้วก็ 132 ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 980 908 980 นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ 1 2 3 4 401 นะคะ ตรงนี้ก็ 401 410 401 เราก็จะได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ วงล้อมรอบภาพตัวเลขหรือตัวหนังสือที่แสดงจำนวนมากที่สุดนะคะ ข้อที่ 1 10 20 30 40 50 ก็จะเป็น 51 52 53 54 55 56 ตรงนี้เป็น 56 65 66 เพราะฉะนั้นจำนวนที่มากที่สุดก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 103 301 311 นะคะคำตอบก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 583 680 538 1 2 3 4 5 6 620 เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น 680 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ วงล้อมรอบภาพตัวเลขหรือตัวหนังสือที่แสดงจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ 609 ตรงนี้ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 605 นะคะ ตรงนี้เป็น 906 นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น 605 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 313 ตรงนี้จะเป็น 132 นะคะ 132 เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น 103 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 1,818 818 999 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตรงนี้เป็น 900 นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น 818 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 1,811 999 ตรงนี้เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 900 นะคะ เพราะนั้นคำตอบก็จะเป็น 811 นะคะ